สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้เด็กๆก็ยังคงอยู่กับครูโบนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป .6 เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เช่นเคยค่ะครูโบก็จะเตือนเสมอว่าเด็กๆอย่าลืมหยิบหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป .6 เล่ม 2 ของอักษร หรือว่าจะใช้อีบุ๊กเล่มเดียวกันประกอบการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโบก็ได้นะคะ ในคาบนี้ค่ะเราก็จะมาสรุปความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ซึ่งเราได้เรียนรู้ผ่านไปแล้วหลายคาบที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เด็กๆลองช่วยกันเติมแผนผังสรุปความรู้เรื่องซากดึกดำบรรพ์ใน หน้าจอนี้ไปพร้อมกับครูโบกันนะคะ มาดูกันเลย เริ่มต้นด้วยซากดึกดำบรรพ์เด็กๆจำได้ไหมว่าเราได้เรียนรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ไปแล้วบ้าง หลายคนตอบได้ว่าประเภทของซากดึกดำบรรพ์ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อเราเรียนรู้เรื่องราวอะไรใหม่ๆเนี่ยค่ะเราก็ต้องรู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็แบ่งออกเป็นกี่ประเภทบ้าง หรือบางคนอาจจะบอกว่าเมื่อคาบที่ผ่านมาเลย เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยใช่ไหมคะซึ่งก็ มีหลายๆซากดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อเสียงมากๆเลย ดังนั้นเราก็จะสามารถสรุปเป็นหัวข้อใหญ่ๆ เรื่องเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์เนี่ยได้ออกมาเป็น 5 หัวข้อด้วยกันนะคะลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หัวข้อแรกค่ะก็คือเรื่องของประเภทของซากดึกดำบรรพ์นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาเจาะลึกกันว่ามีกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะ หัวข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ซึ่งอันเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งมีชีวิตไม่ใช่ว่าทุกชนิดจะมีโอกาสเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ ก็จะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายอย่างด้วยกัน หัวข้อที่ 3 ค่ะก็คือเรื่องของการเกิดซากดึกดำบรรพ์ประเภทต่างๆอันนี้ก็จะบอกรูปแบบของการเกิดซากดึกดำบรรพ์ว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยมีรูปแบบการเกิดแบบไหนได้บ้างนะคะ หัวข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบในประเทศไทย แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์นั่นเอง มาดูหัวข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของประเภทของซากดึกดำบรรพ์ เด็กๆบอกครูโบได้ไหมว่าเราเรียนรู้ผ่านมาแล้ว เราแบ่งซากดึกดำบรรพ์ออกเป็นกี่ประเภท หลายคนน่าจะตอบได้ใช่ไหมก็คือแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ประเภทแรกเนี่ยก็คือแบ่งตามเขาเรียกว่าอะไรอะประเภทของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ถ้าเราไปค้นเจอซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นหอย ลักษณะของหอยก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถบอกได้ว่าซากดึกดำบรรพ์ของหอยเนี่ยก็คือเป็นซากดึกดำบรรพ์ประเภทซากดึกดำบรรพ์สัตว์นั่นเอง เพราะฉะนั้นประเภทแรกค่ะเดี๋ยวก่อนประเภทของซากดึกดำบรรพ์ก็จะสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ประเภทแรกเราเรียกว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์สัตว์ ตัวอย่างเช่นก็คือซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์หรือซากดึกดำบรรพ์หอยแอมโมไนต์อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือไทโลไบต์ก็เป็นลักษณะของสัตว์นะคะ ต่อไปอีกประเภทหนึ่งค่ะก็คือเป็นซากดึกดำบรรพ์ของพืชนอกจากมีสัตว์แล้วก็ยังมีพืชถูกไหมคะพืชก็จะมีหลายชนิดที่เราค้นพบเป็นซากดึกดำบรรพ์ตัวอย่างเช่นซากดึกดำบรรพ์ของสาหร่ายหรือสาหร่ายโบราณอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะกับอีกรูปแบบหนึ่งค่ะมีสัตว์และมีพืชแล้วเด็กๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วสิ่งมีชีวิตอีกแบบหนึ่งคืออะไรนะคะแบบนี้เราจัดเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเภทของสิ่งมีชีวิตละแต่เป็นลักษณะของร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนะคะเราก็จะเรียกว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยนั่นเองตัวอย่างเช่นรอยเท้าไดโนเสาร์หรือว่ารอยเลื้อยหรือรอยคลานหรือว่าเป็นร่องรอยต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่ประทับอยู่บนหินแล้วก็แข็งกลายเป็นหินก็จะจัดว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอย คราวนี้มาดูปัจจัยที่มีผลทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ค่ะ อย่างที่ครูโบบอกไปว่าไม่ใช่ว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดพอตายลงแล้วจะมีโอกาสเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ใช่ไหมก็จะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายอย่างเลยอย่างแรกเลย เวลาเด็กๆนึกถึงซากดึกดำบรรพ์นะคะเราจะพบว่าเราจะเจอซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นส่วนไหนของสิ่งมีชีวิต ถ้าเกิดนึกเนี่ยแน่ๆเลยเด็กๆทุกคนต้องนึกออกว่าเป็นกระดูกเป็นโครงกระดูกใช่ไหมเป็นฟันบ้างเป็นเล็บบ้างใช่ไหมคะซึ่งจะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของส่วนที่เป็นส่วนแข็งของสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นปัจจัยอย่างแรกที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์เนี่ยก็คือเป็นส่วนประกอบหรือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนั่นเองค่ะ ปัจจัยก็จะมีด้วยกัน3อย่าง อย่างแรกคือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต ซึ่งองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตที่จะมีโอกาสเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์ประกอบที่เป็นของแข็ง ไม่ว่าจะเป็นกระดูก กะโหลก ฟันเล็บ หรือว่ากระดองเป็นต้นนะคะ ก็จะมีโอกาสเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้มากกว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีโครงร่างหรือไม่มีส่วนของแข็งเหล่านี้ ต่อไปค่ะ ปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของอุณหภูมินั่นเองอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งมีชีวิตอีกประเภทหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากของสิ่งมีชีวิตเมื่อตายลง ก็คือพวกจุลินทรีย์นั่นเองค่ะ จุลินทรีย์เหล่านี้ล่ะค่ะจะมีหน้าที่ในการย่อย ซากของสิ่งมีชีวิตทำให้มันไม่มีโอกาสเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์แต่จุลินทรีย์เนี่ยจะไม่ชอบอุณหภูมิเย็นจัดๆหรือว่าแห้งจัดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงในบริเวณที่มีอุณหภูมิเย็นจัดหรือแห้งจัดเนี่ยจุลินทรีย์ไม่สามารถเจริญเติบโตได้มันก็จะมีโอกาสทำให้ ซากของสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถคงสภาพอยู่ได้ แล้วก็มีโอกาสเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็เป็นปัจจัยที่2นะคะที่ทำให้มีโอกาสเกิดซากดึกดำบรรพ์ คราวนี้มาดูปัจจัยที่3ค่ะ ก็คือระยะเวลาของการทับถม อันนี้แน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าซากดึกดำบรรพ์จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีสิ่งมีชีวิตตายลง แล้วก็มีเกิดการตกตะกอนทับถมซากสิ่งมีชีวิตนั้นๆใช่ไหมคะถ้าการทับถมของตะกอนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว พอสิ่งมีชีวิตตายปุ๊บเกิดถูกพัดพาลงมาที่แอ่งหรือบริเวณท้องทะเลแล้วมีการทับถมของตะกอนอย่างรวดเร็วเนี่ยค่ะจุลินทรีย์ไม่สามารถมีออกซิเจนที่ใช้ในการ เจริญเติบโตหรือใช้ในกระบวนการทำงานได้เนี่ยจุลินทรีย์ก็จะตายลงหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะมาย่อยสลายซากได้นั่นเอง ก็จะทำให้เกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ง่ายกว่านั่นเอง นี่ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ได้นะคะ มาดูหัวข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือการเกิดซากดึกดำบรรพ์ประเภทต่างๆ อันนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบหรือ 4 ประเภทของการเกิดด้วยกัน แบบแรกค่ะ เราเรียกว่าเป็นการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหิน ลักษณะแบบนี้ก็คือตัวอย่างเช่น การพบซากไม้กลายเป็นหิน หรือว่าการพบซากโครงกระดูกของไดโนเสาร์เป็นต้นนะคะ ก็จะเกิดจากการที่โครงร่างแข็งต่างๆของสิ่งมีชีวิตเนี่ยถูกทับถม แล้วก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยเข้าไปแทรกซึมตามโพรงที่ว่างทั้งหลาย แล้วก็ทำให้เกิดการแข็งจนกลายเป็นหินนั่นเอง แบบที่ 1 ต่อไปค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ เป็นลักษณะการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์กับแบบรูปหล่อนะคะ ลักษณะของแบบรอยพิมพ์ก็คือเหมือนที่เราได้ทำการทดลองเรื่องซากดึกดำบรรพ์จำลองไปที่เด็กๆเอาเปลือกหอยใช่ไหมมาพิมพ์อยู่บนดินน้ำมันนี่แหละค่ะ ลักษณะก็เช่นเดียวกันก็คือเกิดจากการที่ของแข็งหรือโครงร่างแข็งของสิ่งมีชีวิตเนี่ยไปประทับเป็นรอยพิมพ์ของซากของบริเวณพื้นดินหรือพื้นโคลน จากนั้นไอ้ซากแข็งส่วนแข็งเหล่านี้เกิดการสลายไป ก็จะเกิดเป็นรอยพิมพ์เกิดขึ้นถ้าเกิดมีการตกตะกอนหรือตกผลึกของแร่มาตกผลึกตามรอยพิมพ์เกิดเป็นรูปหล่อขึ้นมา ลักษณะเหมือนรูปหล่อหล่อปูนปลาสเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเรียกว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อ โอเคนะคะ ต่อไปแบบที่ 3 ค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยกลายเป็นหิน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนพวกรอยเท้าไดโนเสาร์หรือว่าร่องรอยต่างๆนั่นเอง แล้วก็แบบสุดท้ายค่ะ เป็นการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบใน ตัวกลางอย่างเช่นพวกยางไม้ใช่ไหมคะ เวลายางไม้ออกมาแล้วไป กลบทับแมลงหรือว่ายุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของตัวสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในยางไม้ พอยางไม้แข็งตัวก็จะกลายเป็นเหมือนการคง สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นที่อยู่ในภายในยางไม้นั่นเอง หรือว่าจะเป็น ซากดึกดำบรรพ์ของช้างแมมมอธที่อยู่ในน้ำแข็งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพ คราวนี้มาดูหัวข้อต่อไปค่ะ ก็คือซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบในประเทศไทย ซึ่งก็พบเจอหลากหลายเลย แล้วก็มีชื่อเสียงหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะแบ่งออกเป็น 6 ประเภทด้วยกัน หรือ 6 ลักษณะของซากดึกดำบรรพ์ที่พบด้วยกัน อันที่ 1 ก็คือเป็นซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนจุดกำเนิดของการศึกษาหรือการค้นคว้าหาซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทยนั่นเอง ก็คือการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ ชื่อเป็นไทยๆเลย เพราะว่าพบที่ประเทศไทยเป็นที่แรกนะคะ พบที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง เป็นลักษณะของไดโนเสาร์กินพืชค่ะ พันคอยาวที่เรารู้จักกันนั่นเองเป็นพันคอยาวนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ นอกจากที่ขอนแก่นก็ยังมีการพบภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่เนี่ยที่จังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะก็เป็นซากดึกดำบรรพ์หอยขมน้ำจืดที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง อันนี้ก็จะเป็นแหล่งถ่านหินสำคัญของประเทศไทยเลยนะคะ ก็มีการขุดค้นพบซากดึกดำบรรพ์หอยขมน้ำจืด ซึ่งเป็นสัตว์น้ำ ที่อำเภอแม่เมาะ เราก็เลยสันนิษฐานได้ว่าบริเวณนั้นเนี่ยแต่ก่อนน่าจะเคยเป็น แหล่งน้ำมาก่อนนั่นเอง ก็เลยทำให้มีทั้งซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิต แล้วก็มีถ่านหิน ที่เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย ต่อไปค่ะเป็นไม้กลายเป็นหินของจังหวัดตาก อันนี้ก็เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อเสียงมากๆ เพราะ ได้ชื่อว่าเป็นไม้กลายเป็นหินที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดในโลกเลยนะคะ ต่อไปค่ะซากดึกดำบรรพ์ฟันกรามของช้างสเตโกดอนจังหวัดสตูล แล้วก็มี ซากดึกดำบรรพ์สุสานหอยแหลมโพที่จังหวัดกระบี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลย เป็นลักษณะเหมือนสุสานหอย คือมีหอยเยอะแยะมากมายเลยอยู่ในแผ่นหินปูนนะคะ ที่อยู่ตามชายทะเลนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของสุสานหอยแหลมโพ สุดท้ายค่ะที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์นะคะ ก็เป็นลักษณะของซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยนั่นเองที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดเลย คราวนี้ประโยชน์ของการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ค่ะ ซากดึกดำบรรพ์เนี่ยก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ อย่างแรกที่เรารู้กันเลยก็คือใช้ในการระบุอายุของหินที่เราค้นพบซากดึกดำบรรพ์บริเวณนั้นนั่นเอง เพราะว่าซากดึกดำบรรพ์บางชนิดเนี่ยเราสามารถคำนวณหาอายุของเขาได้จากสารกัมมันตรังสีคือคาร์บอน 14 เป็นต้นเนี่ยค่ะ ก็คือเราสามารถระบุได้เลยว่าซากดึกดำบรรพ์อันเนี้ยมีอายุมาแล้วกี่ร้อยล้านปีหรือกี่ล้านปีเป็นต้นนะคะทำให้เรารู้ว่าสภาพรอบๆค่ะ หรือว่าหินรอบๆเนี่ยมีอายุมาประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการศึกษาเรื่องซากดึกดำบรรพ์อีกอันนึงค่ะก็จะเป็นลักษณะของเป็นหลักฐานอธิบายสภาพแวดล้อมในอดีตได้ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูโบพูดถึง ซากดึกดำบรรพ์หอยขมน้ำจืดที่แม่เมาะจังหวัดลำปางเนี่ยค่ะ ในเมื่อหอยขมเนี่ยเป็นหอยขมน้ำจืดแสดงว่าอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดก็จะสามารถอธิบายได้ว่าในอดีตเนี่ยบริเวณนั้นเคยเป็นแหล่งน้ำมาก่อน แล้วก็เป็นข้อมูลที่ใช้ศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้นะคะ อันนี้ก็แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยก็ อยู่ เราเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ก็เขาบอกว่ามีความใกล้เคียงกับซากดึกดำบรรพ์ที่เราค้นพบ อย่างเช่นไดโนเสาร์บางชนิดเนี่ยก็มีลักษณะใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ สามารถมีชีวิตอยู่มาจนถึงปัจจุบัน เราก็จะสามารถศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสรุปแผนผังสรุปความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ที่เด็กๆน่าจะช่วยครูโบตอบได้นะคะ ใครสามารถเติมได้หมดทุกช่องเนี่ยแสดงว่าเรามีความเข้าใจแล้วก็สามารถ รวบสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ต่อไปเราลองมาลองดูแบบฝึกหัดหรือลองตอบคำถาม เพื่อตรวจสอบดูว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะมาเริ่มกันที่กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจค่ะให้เด็กๆอ่านข้อความที่เกี่ยวข้องกับซากดึกดำบรรพ์ที่กำหนดให้แล้วบอกว่าข้อความนี้ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องนะคะถ้าไม่ถูกเนี่ยเด็กๆก็ต้องช่วยกันแก้ไขให้ถูกนะคะ มาดูที่ข้อ1ค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทคือซากดึกดำบรรพ์พืชและซากดึกดำบรรพ์สัตว์ใช่ไหม เมื่อกี้เพิ่งพูดไปใช่ไหมแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือมีซากดึกดำบรรพ์พืชซากดึกดำบรรพ์สัตว์แล้วก็เป็นร่องรอยก็ได้นะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะการเกิดซากดึกดำบรรพ์ต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างเช่นอุณหภูมิเวลาแล้วก็องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตอันนี้ถูกต้องเลยใช่ไหมปัจจัยที่เราได้ศึกษาหรือได้เรียนรู้กันที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดการเกิดซากดึกดำบรรพ์ได้เนี่ยจะมีอยู่3ปัจจัยด้วยกันต่อไปข้อ3ค่ะรอยเท้าไดโนเสาร์เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากรอยเท้าที่ถูกฝังไว้ใต้ชั้นตะกอนจนกลายเป็นหิน อันนี้ก็ถูกต้องนะคะหลักการเกิดรอยเท้าของไดโนเสาร์เนี่ยก็คือเมื่อไดโนเสาร์เหยียบย่ำไปบนพื้นโคลนหรือพื้นดินแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยค่ะรอยที่เราที่มันกดลึกลงไปในชั้นดินนะคะก็จะเกิดตะกอนมาตกทับนะคะทำให้มีการคงสภาพของรอยนั้นไว้ได้แล้วก็ส่วนพื้นดินบริเวณนั้นเกิดการแข็งจนกลายเป็นหินก็เกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยหรือเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์นั่นเอง คราวนี้มาดูกิจกรรมตอบคำถามหนูตอบได้กันนะดูซิหนูจะตอบกันได้ไหมข้อ1ค่ะอธิบายการเกิดซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์มาพอสังเขปซิ เด็กๆลองอธิบายซิถ้าเกิดครูโบให้อธิบายการเกิดซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์เนี่ยค่ะมันจะมีกระบวนการหรือมีวิธีการเกิดยังไงบ้าง ลองมาดูกันนะคะก็คือเกิดจากการที่ซากดึกดำบรรพ์เกิดจากการที่ไดโนเสาร์เนี่ยตายลงแล้วก็ถูกพัดพาไปฝังอยู่ใต้ชั้นตะกอนส่วนที่อ่อนอย่างเช่นเนื้อหนังเหล่านี้ค่ะก็จะมีการเน่าเปื่อยไปเหลือแต่ส่วนที่มีความแข็งเช่นกระดูกซี่โครงฟันเล็บ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะแร่ธาตุต่างๆก็จะแทรกซึมเข้าไปสะสมตามช่องว่างของโครงสร้างทำให้กลายไปเป็นหินนั่นเองก็จะเป็นลักษณะของการเกิดซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ ต่อไปข้อ2ค่ะหากมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ปะการังเด็กๆทราบอยู่แล้วว่าปะการังเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าเราควรคาดคะเนสภาพแวดล้อมของซากดึกดำบรรพ์ปะการังในอดีตว่ามีลักษณะอย่างไร แน่นอนอย่างที่บอกไปว่าปะการังเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำแสดงว่าในบริเวณนั้นเนี่ยในอดีตต้องเคยเป็นแหล่งน้ำมาก่อนนั่นเองค่ะก็คือสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นในอดีตน่าจะเคยเป็นทะเลหรือเป็นมหาสมุทรมาก่อนเพราะว่าปะการังเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในทะเลหรือมหาสมุทร ต่อไปข้อ 3 ค่ะ หากครูให้นักเรียนเลือกเรื่องเพื่อทำรายงานระหว่างซากดึกดำบรรพ์พืชกับซากดึกดำบรรพ์สัตว์ เด็กๆจะเลือกทำรายงานเรื่องอะไร เพราะอะไรจริงๆข้อนี้ตอบได้ทั้ง2อย่างขึ้นอยู่กับเหตุผลนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเลือกทำเรื่องซากดึกดำบรรพ์พืช เพราะว่าพืชเนี่ยไม่มีโครงร่างแข็งเหมือนสัตว์ เมื่อกี้เราเรียนแล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ก็คือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต แต่ว่าพืชเนี่ยไม่ได้มีโครงร่างแข็ง ไม่ได้มีโครงกระดูก แต่ทำไมมีโอกาสเกิดซากดึกดำบรรพ์ได้บางชนิดใช่ไหมคะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราจะไปศึกษาว่าทำไมพืชบางชนิดถึงเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ แต่เด็กอีกบางคนอาจจะบอกว่าสนใจที่จะทำเรื่องซากดึกดำบรรพ์สัตว์ครับ เพราะว่าเราค้นพบเยอะถูกไหมคะ แล้วก็มีแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย ก็จะสามารถหาข้อมูลได้ง่ายนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะว่าเด็กๆสนใจเรื่องอะไร คราวนี้เราลองมาดูกิจกรรมฝึกทักษะกันบ้างค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ให้เด็กๆเรียงลำดับการเกิดซากดึกดำบรรพ์ของหอยแอมโมไนต์แบบซากกลายเป็นหิน มีภาพมาให้ 4 ภาพนะคะ เด็กๆลองดูภาพกอไก่ก็คือหอยแอมโมไนต์ตาย ภาพขอไข่ก็คือโครงร่างแปรสภาพกลายเป็นหิน ภาพคอควายคือส่วนที่อ่อนเน่าเปื่อยเหลือแต่โครงร่าง ภาพงองูคือแร่ธาตุสะสมในช่องว่างของโครงร่างเด็กๆลองเรียงหน่อยค่ะว่าภาพกขคงอันไหนควรจะมาก่อน แน่นอนภาพกหอยแอมโมไนต์ตายก็ควรจะมาก่อนถูกไหมฉันครูโบถือว่าภาพกเป็นภาพแรกนะคะ จากนั้นค่ะส่วนที่อ่อนใช่ไหมเน่าเปื่อยเหลือแต่โครงร่างภาพคอควายน่าจะตามมา จากนั้นค่ะแร่ธาตุสะสมในช่องว่างของโครงร่างที่เหลืออยู่ถูกไหมคะก็คือภาพงองูแล้วสุดท้ายก็คือโครงร่างต่างๆเนี่ยก็จะแปรสภาพกลายเป็นหินโอเคก็จะเรียงลำดับเป็นกคงแล้วก็ขอตามลำดับ ต่อไปข้อ 2 ค่ะตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ 1 ซากดึกดำบรรพ์คืออะไรและมีความสำคัญกับการคาดคะเนสภาพแวดล้อมในอดีตอย่างไร โอเคตอบก็คือซากดึกดำบรรพ์คือซากพืชซากสัตว์หรือร่องรอยย้ำนะเด็กๆต้องเรียนรู้แล้วเด็กๆต้องแบ่งนะคะลักษณะของซากดึกดำบรรพ์แบ่งออกเป็น3อย่างคือซากพืชซากสัตว์แล้วก็ร่องรอยด้วยของสิ่งมีชีวิตที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยาแล้วก็ถูกเก็บรักษาในชั้นหินหรือว่า ในหินหรือในชั้นหินจากการสะสมทับถมกันของตะกอนมีความสำคัญแน่นอนเพราะว่าใช้เป็นหลักฐานเพื่อช่วยอธิบายสภาพแวดล้อมในอดีตได้นั่นเอง ต่อไปข้อ 2 ค่ะเพราะเหตุใดซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบส่วนใหญ่จึงมักพบในหินตะกอนหรือว่าหินชั้นแต่ไม่พบในหินอัคนีแน่นอนเพราะว่าในหินตะกอนเนี่ยกระบวนการเกิดเนี่ยเกิดจากการทับถมกันของตะกอนซึ่งใช้เวลาในการทับถมนานๆถูกไหมคะแล้วก็ทำให้ตัวซากสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ได้เกิดความเสียหายได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีโอกาสพบซากดึกดำบรรพ์ได้ในหินตะกอนแต่ว่าในหินแปรกับหินอัคนีเนี่ยอาจจะมีเรื่องความร้อนหรือเรื่องอุณหภูมิที่สูงมากๆมาเกี่ยวข้องเมื่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยค่ะพอตายลงแล้วโดนความร้อนหรือโดนความดันเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้ซากเหล่านี้เสื่อมสลายไปถูกไหมก็เลยไม่ค่อยพบซากดึกดำบรรพ์ในหินอัคนีกับหินแปรนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อ 3 นักธรณีวิทยาได้ค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของหอยทะเลชนิดหนึ่งบนยอดเขาหิมาลัยโอ้เป็นซากดึกดำบรรพ์ของหอยทะเลนะแต่ไปพบบนยอดเขาหิมาลัยซึ่งสูงมากๆเลยใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าสภาพแวดล้อมในอดีตของยอดเขาของเขาหิมาลัยเนี่ยน่าจะเป็นอย่างไร แน่นอนในเมื่อเป็นหอยทะเลซึ่งระบุด้วยว่าเป็นหอยในทะเลแสดงว่าในอดีตเนี่ยค่ะบริเวณยอดเขาหิมาลัยเนี่ยต้องเคยเป็นทะเลหรือเคยเป็นมหาสมุทรมาก่อนใช่ไหม แล้วพออาจจะเกิดด้วยกระบวนการทางธรณีหรือเกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยทำให้ยอดเขาหิมาลัยเนี่ยถูกยกตัวขึ้นมานั่นเองนะคะก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะให้เด็กๆระบุข้อความที่กำหนดให้ว่ากล่าวได้ถูกต้องหรือไม่พร้อมแก้ไขให้ถูกนะคะข้อ 1 ค่ะองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ โอเคข้อนี้แน่นอนถูกต้องใช่ไหมเพราะว่าถ้าสิ่งมีชีวิตมีองค์ประกอบที่เป็นของแข็งก็จะมีโอกาสเกิดซากดึกดำบรรพ์ได้ง่ายกว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีองค์ประกอบที่เป็นของแข็งนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกค้นพบในประเทศไทยจะมีเพียงซากดึกดำบรรพ์สัตว์เท่านั้น ข้อนี้ไม่ถูกต้องแน่นอนแน่ๆเลยอย่างเช่นซากไม้กลายเป็นหินที่จังหวัดตากใช่ไหมก็เป็นซากดึกดำบรรพ์พืชเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยเรามีการค้นพบทั้งซากดึกดำบรรพ์พืชแล้วก็สัตว์แล้วก็ซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยด้วย ต่อไปค่ะข้อ 3 ปัจจัยที่ทำให้เกิดปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์คือระยะเวลาของการทับถมเท่านั้น มีคำว่าเท่านั้น ย้ำหลายรอบแล้วว่าอาจจะไม่ถูกก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ถูกแน่นอนเพราะว่าเราเรียนรู้แล้วว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยอย่างน้อยอย่างน้อยๆเนี่ยที่เราเรียนก็คือมี3อย่างละองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตระยะเวลาในการทับถมแล้วก็อุณหภูมิที่บริเวณที่เกิดที่สิ่งมีชีวิตตายลงนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็มี3หัวข้อละนะคะข้อนี้ก็เลยไม่ถูกต้อง ต่อไปข้อ 4 ค่ะซากดึกดำบรรพ์สามารถเป็นข้อมูลในการสันนิษฐานเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ ก็มีส่วนนะคะสามารถทำให้เราศึกษาย้อนไปถึงอดีตได้นั่นเองข้อนี้ถูกต้อง ต่อไปข้อ 5 ค่ะรอยเท้าของสัตว์ที่เหยียบบนโคลนเมื่อเวลาผ่านไปอาจกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะแต่ไม่ใช่อย่างที่ครูโบเคยยกตัวอย่างไม่ใช่ว่า สุนัขหรือลูกน้องหมาของเราไปเหยียบอยู่บนปูนซีเมนต์แล้วเกิดเป็นรอยเท้าเขาแข็งเป็นหินด้วยซึ่งปูนซีเมนต์ก็ไม่ใช่หินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยก็ไม่จัดเป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพสามารถคงสภาพได้แค่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเท่านั้น ก็ไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าถ้ายางไม้หรือว่าน้ำแข็งลูกช้างแมมมอสเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ ถูกน้ำแข็งกดทับก็สามารถคงสภาพเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อ 7 ค่ะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อเป็นการเกิดซากดึกดำบรรพ์ที่มีสภาพใกล้เคียงกับสภาพเดิมมากที่สุด ไม่ถูกต้องเลย เพราะว่ารูปหล่อจริงๆแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของ แร่ธาตุที่มันเกิดการตกผลึกขึ้นมาในรอยพิมพ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่สภาพจริงของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบที่มีสภาพใกล้เคียงมากที่สุดเนี่ยจะเป็นการเกิดแบบสภาพซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพในอำพันหรือว่าในน้ำแข็งเป็นต้นนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นการทบทวนความรู้ ในเรื่องของซากดึกดำบรรพ์แล้วก็เรื่องหินที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆสามารถไป ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้จากหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.6 เล่ม 2 เพื่อที่จะทบทวนความรู้อีกรอบหนึ่งนะคะ ในเรื่องนี้ แล้วก็เหมือนเดิมว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องรอบตัวเราใช่ไหมคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็หาความรู้ตั้งคำถามหาคำตอบนะคะ และวิทยาศาสตร์จะเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวค่ะ แล้วพบกับครูโบในคาบต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education